คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุก และเป็นแนวทางในการเล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำตาม กราบสวัสดีนักรบสายปั่นทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับค่ายเกม พี จี กับเกมที่มีชื่อว่าสมบัติของพระเจ้านะครับผม มีรูป น่ารัก ไม่รู้ว่าเป็นของประเทศอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง เกมนี้นะครับเป็นเกมที่คอมโบและจ่ายดีมาก แล้ววันนี้เราพกทุนมาเยอะด้วยสิ เราจะลอง bet ตันให้คุณผู้ชมได้ชมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาตันได้เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบหรอ จัดไปท่านผู้ชม ปึ๊บโอ้วายมา ถ้าคอมโบเกินสองครั้งนะครับผมไข่แดงจะเปิดออกนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆตัวคุณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอ้ย combo โชว์หน่อยสิ combo โชว์น้องๆหน่อยโอ้ยวายเข้ามาสองร้อยแปดสิบแปดบาท เอต่อ ยังไง ไม่มาครับ ไข่แดงไม่มีไม่เปิด ยิ่ง combo เยอะแล้วมีไข่นะครับผม แล้วมีตัวคูณนี่บันเทิงแน่นอน ได้เสียว เอาเอาคิว คิว คิวต่อ
Q ต่อแล้วไง Q ต่อแล้ว A ต่อ อุ้ยอุ้ยไข่โอ้โหไข่เขียวมาเก้าพันสองร้อยสิบหกบาทยังไงต่อยังไงต่อ อุ้ยเข้าไข่ฟ้าพอดี ไข่ฟ้ามี ไข่ฟ้ามี scatter ก็จะมา โอ้ย เอายังไงเลือกไม่ถูก อุ้ยมาอีกสักแปดพันหกลงเลยเปล่า scatter A มาหนึ่ง A มา โอ้ย scatter ก็มา ไข่แดงมาเปลี่ยนเป็น Y อีกสี่พันสามรู้เรื่อง คิดตังไปหนึ่งที สองหมื่นสามพันสี่ร้อยบาท super mega เดี๋ยวเรามาดูว่าใน free spin เป็นไงกันบ้างสาม scatter เข้ามาสิบ free spin เรามาดูกันว่า อุ้ย นี่แค่จ่ายครั้งแรกนะครับ ข้างในถ้าจ่ายครั้งแรกก็คือ เปิดไข่เลย ต่อเปล่า อืมน่าเสียดายไข่แดงเปิดแต่ไม่มี ไข่แดงมีแต่ไม่เปิด สีฟ้า เออือหือ
เงียบ พี่สปินเงียบจังเลย เหลือสองแล้วนะ เหลือสองแล้วนะ combo หน่อยอะไรหน่อย โอ้ยเปิดทุกรอบแต่ก็ไม่มีสีแดง ยังไงสี่ร้อย ปึ๊บ ไม่มีมีแดงแต่มีไม่มีตัวต่อ วายเข้ามา
อ้าวมีไข่แดงสองตัวคูณสามไป ไข่ฟ้าเปล่าไข่ฟ้าไม่มาแต่มีไข่แดงต่ออุ้ยไข่เขียวต่อ
จัดไปหนึ่งพันเจ็ด ไข่แดงมีแต่ไม่มีตัวต่อ
เงินรางวัลก้อนโตคิดตังค์มาหนึ่งทีสองพันเจ็ดร้อยบาท เงินรางวัลรวมทั้งหมดของเรา สองหมื่นหกพัน อุ้ย ขออภัยครับสามพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่มันขึ้นด้านขวามือสองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบบาท อ๋อแล้วไหลข้างนอกมาด้วย โอเคโอเคลืมลืม โอเคครับผมผลกำไรของเราก็ถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมครั้งต่อไปเราจะเล่นเกมอะไรโปรดติดตามกันตอนต่อไป
ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครั้งใหม่สวัสดีครับ